ร้อยแปดสิบ
อาจจะอาจจะไป
สองถุงร้อยแปดสิบจ้าปลาแห้ง
ร้านแม่ไข่มุกปลาแม่น้ำมูลนะครับ
เลยค่ะคนสวย สองร้อยแปดสิบ โอ้โอ้โลละสองร้อย
ร้านปลาสดเขื่อนราษีไศล อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง
ตัวไหนตัวไหน
ปลาบูนะครับพี่น้องครับ โอ้ตัวนี้ปลาหยังคืองามแท้ครับเนี่ย เหลืองๆนี่ปลาหยังครับเนี่ย บ่โอ้งามงามปลากดเหลือง โอ้ใส่ขนาดใหญ่เลยครับพี่น้องครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นปลาไหลนะครับ
เออเรียกลูกค้าได้ดีมากเลยค่ะคนสวย ตัวนั้นเท่าไหร่นะครับ
มันสามร้อยยี่สิบค่ะนะสามร้อย
ค่ะคนสวยว่าไงคะ
<laughs> โอ้ ปลาหยังครับพวกใหญ่ๆนี่ปลาตัวนี้นี่
ปลาขาว
โอ้ใหญ่คักเนาะ
เอานั้นครับสามร้อย
ปลา ปลาขาวอย่างใหญ่เลย
โอนนะครับ คุณแม่ไหนตรงที่โอนอยู่ไหน
น้ำแข็งไหมคะ
ใส่ครับแม่ใส่ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ